กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมดิฉันวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรี เพื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา ฉบับที่พศต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้นะคะก่อนอื่นขอนำเสนอเรื่องของความเป็นมาของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ ท่านประธานที่เคารพคะ ประเทศไทยมีการประกาศใช้ร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อในกระบวนการยุติธรรมจำนวนสองกลุ่มค่ะกลุ่มแรกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาหรือเหยื่ออาชญากรรมซึ่งเป็นบุคคลที่ได้รับความเสียหายถึงแก่ชีวิตร่างกายหรือจิตใจเนื่องจากการกระทำความผิดอาญาของผู้อื่นโดยตนไม่ได้มีส่วนไม่ได้มีได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนั้นนะคะในส่วนกลุ่มที่สองค่ะจำเลยในคดีอาญาหรือเราเรียกว่าแพะนะคะซึ่งเป็นบุคคลที่ถูกพนักงานอัยการฟ้องต่อศาลว่าได้กระทำความผิดอาญาแล้วก็ถูกจำคุกในระหว่างการพิจารณาคดีต่อมามีคำพิพากษาอันถึงที่สุดข้อเท็จจริงฟังได้ว่าจำเลยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดนี่คือความเป็นมาของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะส่วนหลักการนะคะได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ดังมีข้อความดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ได้เพิ่มบทคำนิยามคำว่าผู้ต้องหาและแก้ไข เพิ่มเติมบทนิยามคำว่าค่าทดแทนและพนักงานอัยการโดยมีการแก้ไขมาตราที่สามค่ะข้อที่สองได้กำหนดสิทธิของการได้รับค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายของผู้ต้องหาในคดีอาญาหลักเกณฑ์การจ่ายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่ผู้ต้องหาในคดีอาญาและกำหนดให้จ่ายค่าตอบแทนหรือค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายที่ได้รับตามกฎหมายที่ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดีนั่นก็คือแก้ไขมาตราที่ห้าและมาตราที่หกและมาตราที่แปดวงเล็บสองและเพิ่มหมวดที่สี่ทับหนึ่งการจ่ายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่ผู้ต้องหาในคดีอาญามาตราที่สิบเก้าทับหนึ่งและมาตราที่สิบเก้าทับสองค่ะท่านประธานคะ นอกจากนั้นค่ะยังได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมแจ้งสิทธิ์นะคะที่จะได้รับค่าตอบแทนหรือค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายเสียหายแก่ผู้เสียหายผู้ต้องหาจำเลยหรือทายาทซึ่งได้รับความเสียหายในคดีอาญาซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่หกวงเล็บหนึ่งค่ะ ในประเด็นต่อมาค่ะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิ์ของการได้รับค่าตอบแทนค่าใช้จ่ายแล้วก็หลักเกณฑ์การจ่ายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่ยี่สิบแล้วก็มาตราที่ยี่สิบเอ็ดค่ะท่านประธานคะ ในประเด็นสุดท้ายเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์การยื่นขอรับค่าตอบแทนค่าทดแทนค่าใช้จ่ายแก่ผู้เสียหายผู้ต้องหาจำเลยหรือทายาทที่ได้รับความเสียหายที่เกิดจากคดีอาญาซึ่งเป็นการแก้ไขมาตราที่ยี่สิบสองและมาตราที่ยี่สิบสามค่ะในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีเหตุผลของร่างดังนี้ค่ะโดยมาตรา ยี่สิบห้า วรรคสี่นะคะของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะได้กำหนดให้บุคคลซึ่งได้รับความเสียหายจากการถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพจากการกระทำความผิดอาญาของบุคคลอื่นย่อมมีสิทธิที่จะได้รับการเยียวยาหรือช่วยเหลือตามกฎหมายบทบัญญัติแห่งตามพระราชบัญญัติตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยได้บังคับมาเป็นเวลานานแต่กฎหมายฉบับดังกล่าวก็ไม่สามารถครอบคลุมช่วยเหลือผู้ต้องหาที่อัยการมีคำสั่งฟ้อง เด็ดขาดไม่ฟ้องและไม่ได้กระทำความผิดรวมถึงจำเลยหรือแพะนะคะที่ถูกควบคุม หรือขังในชั้นสอบสวนและช่วยเหลือจำเลยที่ศาลได้ ตัดสินยกฟ้องโดยยกประโยชน์แห่งความสงสัยที่ผ่านคณะกรรมการมาและจะมีมติไม่อนุมัติจ่ายด้วยการขยายเยียวยาให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในที่ในทุกเหตุผลที่ศาลตัดสินยกฟ้องรวมทั้งการที่ประชาชน ได้ทำคำขอเกินระยะเวลานะคะสมควรนี้มีการแก้ไขร่างพรบฉบับนี้นะคะ จำนวนสิบหกมาตราและเพิ่ม คุ้มครองผู้ต้องหาแล้วก็จำเลยตลอดจนได้มีการขยายระยะเวลาผู้ยื่นคำขอรวมทั้งลดขั้นตอนการดำเนินงานเพื่อให้ผู้เสียหายผู้ต้องหาและจำเลยได้รับการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงรวมทั้งมีความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นซึ่งเรายึดถือกรอบของแนวคิดนะคะก็คือแนวคิดสองขยายสองเพิ่มแล้วก็หนึ่งลดค่ะสองขยายดิฉันได้ขึ้นภาพให้ท่านสมาชิกได้เห็นว่าสองขยายหมายถึงได้มีการขยายความช่วยเหลือหรือแพะที่ศาลได้ตัดสินนะคะ ยกฟ้องว่าไม่ได้กระทำความผิดหรือช่วยเหลือเพิ่มเติมในชั้นสอบสวนเนื่องจากกฎหมายฉบับเดิมช่วยเหลือเฉพาะในชั้นของการพิจารณาคดีเท่านั้นนี่จึงเกิดเป็นช่องว่างพร้อมทั้งขยายการช่วยเหลือจำเลยหรือแพะที่มีการถอนฟ้องระหว่างการพิจารณาคดีหรือว่ามีคำพิพากษา ถึง มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ยกฟ้องและคณะกรรมการพิจารณาแล้วปรากฏข้อเท็จจริงว่าจำเลยไม่ได้การไม่ได้มีการกระทำความผิดหรือการกระทำของจำเลยไม่ได้มีความผิดให้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเพิ่มมากขึ้นนะคะส่วนการขยายที่สองนะคะหนึ่งก็คือเป็นการยื่นคำขอจากหนึ่งปีเป็นสองปีนะคะ ท่านประธานคะในเรื่องของส่วนที่เพิ่มนะคะก็คือสองเพิ่มนั่นก็คือเป็นการเพิ่มการช่วยเหลือผู้ต้องหานะคะในขั้นสอบสวนที่อัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องและไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด ซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ที่ปรากฏนะคะในการแก้ไขกฎหมายฉบับเดิมและเพิ่มการบริการระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะถึง การขยายบริการอย่างเต็มรูปแบบเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงการบริการอย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะท่านประธานคะหนึ่งลดนั่นก็คือลดขั้นตอนของการเยียวยาให้สั้นลงเพื่อไม่เป็นการเพิ่มภาระให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะท่านประธานที่เคารพคะ ฉันขอกลับเรียนเพิ่มเติมค่ะว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญนะคะแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราที่ ยี่สิบห้า วรรคสี่ที่ภายใต้การนำของท่าน นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรได้แถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบสอง กันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หน้า สิบสอง พูดถึงว่ารัฐบาลเองจะยึดมั่นในหลักนิติธรรมนะคะและความโปร่งใส สร้างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินด้วยการพิจารณาถึงหลักนิติธรรมที่เข้มแข็งมีประสิทธิภาพและรัฐบาลจะยกระดับการบริการภายใต้ภาครัฐที่สนองความต้องการของพี่น้องประชาชนมากขึ้นนั่นก็คือเพิ่มบทบาทภาครัฐในการส่งเสริมและก็สนับสนุนรวมทั้งการอำนวยความสะดวกของพี่น้องประชาชนรวมทั้งการกำกับกติกาที่เป็นธรรมให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วแล้วก็เป็นธรรมต่อคนทุกกลุ่มที่เราเรียกว่าคนเท่ากันหรือความเท่าเทียมต่อการปฏิบัติการต่อการปฏิบัติต่อพี่น้องประชาชนค่ะ สำหรับการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายเยียวยานะคะในครั้งนี้ก็จะมีการประกาศใช้โดยจะส่งผลให้ประเทศไทยมีกฎหมายที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ตกเป็นเหยื่อในกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยได้รับความช่วยเหลืออย่างครอบคลุมตามมาตรฐานสากลและประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อในคดีก็จะได้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างสะดวกรวดเร็วและก็มีประสิทธิ ประสิทธิภาพ นั่นก็คือความช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันในนามของคณะรัฐมนตรีจึงขอกราบเรียนต่อท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ให้ที่ประชุมแห่งนี้ได้ร่วมกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าว ให้มีมติเห็นชอบ และนำมาซึ่งการตั้งกรรมาธิการวิสามัญในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัตินี้ เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนสำหรับคนไทยทุกคนและก็ทุกกลุ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณท่านท่านรัฐมนตรีครับ